มาทำความรู้จักกับผู้ชายอันตราย หรือเราเรียกว่า Abusive Man นะคะ คุณจะสังเกตได้เลยเนาะ ถ้าคุณกำลังจะเอ้ยตกลงปรงใจคบกับใครต้องดูดีๆนะคะ ถ้าคบกับผู้ชายประเภทนี้ชีวิตรักของคุณนี่คือจะรันทดแล้วก็ คือแบบ ต้องพาตัวเองออกมาทันทีอ่ะ โค้ชใช้คำนี้เลย สังเกตข้อแรกเลยนะคะ เขาจะเป็นคนที่มีอารมณ์แปรปรวน อารมณ์แปรปรวน เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้าย แล้วเขาจะชอบพูดว่าเขาไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ ไม่สามารถที่จะควบคุมความโกรธของตัวเองได้ จบท้ายด้วยการมักลงไม้ลงมือ ตบตีทำร้ายร่างกายคุณค่ะ อันนี้คือประเภทแรกนะคะ เรามาดูประเภทที่สองของ Abusive Man คือเขาจะใช้คำพูดด่าทอ รุนแรง ไม่รักษาน้ำใจ ไม่สนใจความรู้สึกคุณ จะเป็นยังไงก็ช่างจะโศกเศร้าอะไรก็แล้วแต่จะใช้อารมณ์ข่มคุณแบบ จมดิ่งธรณีทันที จนผู้หญิงที่อยู่กับผู้ชายแบบนี้จะรู้สึกด้อยค่า จะรู้สึกแบบตัวเองไม่มีคุณค่าค่ะ ทำให้ชีวิตชีวิตของคุณเนี่ยพังทลายไปทันทีเลย ประเภทที่สามนะคะ ประโยคที่เขาใช้เรียกชื่อคุณ เวลาที่เกิดความโมโหหรืออะไรก็แล้วแต่คือ เขาจะ ไม่ได้เรียกชื่อคุณน่ะ แต่จะเป็นประโยคที่ลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ของคุณลง ลดทอนศักดิ์ศรีของคุณลง เรียกง่ายๆว่า พูดยังไงก็ได้ทำให้คุณรู้สึกอับอาย ขายขี้หน้า เป็นคนที่แบบชั่วช้าหรือเลวมากเลยในชีวิตของเขาอะ ถ้าคุณเอาชีวิตของคุณนะคะ ไปจมดิ่งกับผู้ชายประเภทนี้คือ ชีวิตของคุณจะวังวนอยู่ในความที่รู้สึกด้อยค่าในตัวเอง รู้สึกชีวิตไม่มีความหมาย แล้วเป็นคนที่รู้สึกแบบหมดอะไรตายอยากในชีวิตทันที เพราะฉะนั้น สังเกต ก่อนที่จะ ตกลงปรงใจมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับใครนะคะ ต้องสแกนดูให้ดีว่าเขาอยู่ในสามคุณลักษณะที่โค้ชเอมกำลังพูดถึงหรือเปล่า